สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันกับเกม เกมอะไรดี Sons of the Forest นะคะ ทำไม <laughs> ทำไมต้องดัดเสียงนะคะ ก็เป็นการเข้าไปปู้ยี่ปู้ยำคนป่าอีกแล้ว อ่ะล่ะ ตอนนี้เราก็สร้างห้องเล่นกันเองนะ เป็น น่าจะเป็นโหมด hard ใช่ไหม โหมด hardcore ก่อนหน้านี้เราเล่นโหมด normal ไปแล้ว ลอง hardcore ดูบ้าง อ้อลืมบอกไปนะที่บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ว่าคอมมันพังนะ ก็ มันมันก็รู้สึกเซ็งอะ <laughs> คือเล่นเล่นกันไปได้สักพักหนึ่งอะ แล้ววันต่อมาก็คือคอมมันก็แบบ bye bye ลาโลก แล้ววันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะคะ พร้อมกับคอมตัวใหม่ ไม่เชิงว่าคอมใหม่ อารมณ์เหมือนซื้อใหม่ แต่ก็เหลือชิ้นส่วนเก่าไว้อยู่ จะเรียกว่าอะไรดีอะ โอ้ช่างมันเถอะ รวมร่างใหม่ ของเก่าก็ค่อยๆโละออก แต่งบประมาณก็ค่อนข้างบานปลายนะ ก็ไม่รู้นะคะว่าอนาคตจะมีอะไรพังอีกไหม แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาเท่านี้ไปก่อน ส่วนสเปคก็เดี๋ยวจะเขียนไว้ข้างล่างก็แล้วกันว่าสเปคมีอะไรบ้างนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอหัวห้องเข้าไปอยู่ ไม่รู้เข้าไปหรือยัง ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเล่นเกมคนป่ากันอีกครั้งนะ ก็ที่ plan ไว้ว่าจะทำอะไรบ้างในเซิร์ฟก็คือพังหมดเลย ลืมว่าจะทำอะไร เอามีเรื่องเล่า เมื่อวาน เมื่อวาน test คอม เมื่อวานนะใช้คอมได้รอบหนึ่งนะคะ แล้วอัดคลิปเนี่ยแหละ เกมนี้แหละ อัดไปอัดมาอยู่ดีๆคอมดับ ก็เลยไปเช็คดู เออ เห็นว่า power supply มันพัง แล้วมันก็ลามไปการ์ดจอพัง สรุปก็คือเสียเงินสองรอบ ขอไม่บอกงบ มันยังรู้สึกตกใจกับเงินที่หายไป <laughs> โอเค เอ้ย ทำไมมันนานจังเลย ฮัลโหล พับจอแน่เลย อีกคนพับจอนะ พับจอแล้วจะเข้าไปได้ยังไงอ่ะ ไม่เล่นเหรอ เข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูแบบกัน
<laughs>
เข้าไปยังเนี่ย
กำลังเข้าอยู่เดี๋ยว
โหลดนานจังวะ ก็รอหัวห้องโหลดก่อนเนาะ แล้วก็เมาท์มอยไป ก็ตั้งค่ารู้สึกว่าแอบตั้งสูงกว่าก่อนหน้านี้นิดนึง เพราะว่าเราจะเทสดูว่าไอ้การ์ดจอตัวนี้มันประมาณไหน มันไหวได้แค่ไหนนะ ไม่ใช่ว่าอัดคลิปไปแล้วสักพักหนึ่งก็คือดับอีกแล้วนะจ๊ะ ก็คือไม่เอาแล้วนะ ถ้าดับรอบนี้ก็คือไม่เล่นแล้ว ลาโลก รอต่อไป อีกฝั่ง อีกฝั่งได้แล้ว แล้วเราอ่ะ อ่ากำลังเข้าไปนะคะ นานเหลือเกิน อยากจะตัดเอาช่วงเนี้ยออกมากเลย ช่วงที่แบบว่ารอหัวห้องเข้าไปอ่ะ ได้ไหม อันนี้เล่นต่อจากของเก่าใช่ไหม เออ เมื่อวานเราบอกว่าเราจะไป ย้อนวันไปที่ไหน เมื่อวานเราบอกว่าเราจะไปปู้ยี่ปู้ยำคนป่าก่อนปิดคลิปนะคะ แต่ปรากฏว่าคอมมันดับก่อนเลย ไม่ได้ไป ไปบ้านคนป่า เดี๋ยววันนี้ลองดูว่าจะรอดไหม โอ๊ย ถ้า ถ้าบางคนถามว่าทำไมไม่รีบจบเนื้อเรื่องนะ ก็คือพวกเราไม่รีบนะ ก็คืออยากจะเล่นกันไปเรื่อยๆก่อน หืม มีแพทอัปเดตด้วย มีเนื้อเรื่องใหม่เหรอ อืม จะรอดไหมเนาะ ยังไม่ได้เอาที่ขุดดินเลยนะ เอาล่ะมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเซฟไว้ที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ เดี๋ยวรอให้น้องโหลดก่อน โหลด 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 ยังตาพร่ามัวอยู่นะ ขออนุญาตเปิดกระเป๋า อืม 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 เราจะตั้งอะไรยังไงดีวะ เอาบูนให้คอมไหม้ไปเลยไหม ไม่ทำไมหญ้า หญ้ามันไม่ค่อยสวยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าการ์ดจออันเมื่อวานที่คุณกันให้มาหญ้ามันสวยมาก ซึ่งไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลย แต่อันเนี้ยมันเป็นแบนๆน่ะ เราต้องปรับเพิ่มเหรอ เราอยากได้หญ้าสดใสอะ เราเปลี่ยนได้ไหม <laughs> ทำไมอะค่ายเขียวทำไมแกงเราแบบนี้วะ นี่คือปรับค่อนข้างที่จะไฮเลยนะ แต่ Shadow เราไม่อยากเอาเยอะ เนี่ย Glass เราเป็นไฮเลยนะ ไฮคือสุดแล้วนะ ก็ยังเป็นแบนๆ แล้วยังไง Texture Resolution Billboard Quality นี่คืออะไรเหรอ แสงเหรอ ไม่เอาแสงอันเนี้ยตาลาย ตาจะบอด Motion Blur ปิดไปเลยไม่ชอบนะคะ ใครชอบก็เปิดไว้ เราไม่ชอบเราปิด เมื่อวานเรายังว้าวกับหญ้าอยู่เลยนะ คือแบบอยากจะเอารูปขึ้นให้ดูมากเลยว่าไอ้การ์ดจอของอีกค่ายมันหญ้ามันสวยมาก แล้วดูอันนี้มันเป็นแบบว่าแบนๆน่ะ แบนๆดูแบบ <laughs> เน้นอะไรดีล่ะ ว่าไงคนสวย คนสวยมายืน เอ้ย ไม่ใช่มายืนมานั่ง เตะเข้ากองไฟดีไหมเนี่ย อืม หมอกมันเยอะไปไหมเนี่ย เรา glass เราเอา medium พอแล้วกัน รู้สึกว่าปรับสูงไปก็เท่านั้นนะ ไม่มีค่าอะไรเลย ปรับ high ปรับ medium คือความมันน่าจะเป็นความทึบของหญ้าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองปรับแบบต่ำดูสิ ปรับ low อ๋อ เป็นการแสดงหญ้าแบบจัดเต็มนะ ถ้าเป็น low ก็คือหญ้าจะเบาบาง มันก็จะทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพได้ง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าปรับเป็น high มันไม่ได้อยู่ที่ texture quality นะ มัน มันเหมือนแบบบอกแค่ว่าเอออยากได้หญ้าเยอะไหม เป็นพุ่มเป็นอะไรแบบนี้ไหม ถ้าพุ่มก็โอ้ งั้นเอาแค่ medium พอ อันนี้ก็ เอาเท่านี้พอ คือหมอกหนามาก จะบอกว่าเออเสียดายการ์ดจอเมื่อวานไม่น่าพังเลย คือแบบกำลังว้าวเลยนะ แบบ texture สวยมาก คือไอท่อนซุงนี่ก็คือสวยเลยแหละ เออ ก็เซ็งๆอยู่นะ ก็กลับมาใช้ค่ายเขียวก็ก็มีข้อเสียก็อย่างเงี้ย <laughs> เออช่างเหอะเอาเป็นว่ามันก็ดีกว่าไอ้ก่อนไอ้คอมที่มันพังไปแล้วนะ อันนั้นมันการ์ดจอแบบรุ่นเก่ามากอะไรนะ การ์ดจอเก้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหม อันนั้นเก่ามากแล้วก็ถึงเวลาที่มันจะต้องลาโลก เอาล่ะ เดี๋ยวเราว่าจะทำอะไรนะ ไปบ้านคนป่าเหรอ เอ้ย ลืมกินน้ำ ไม่ได้ย่าง พอดี พอดีว่าหลุดไปเมื่อวานเลยไม่รู้ว่าตัวเองเซฟไว้ไหน สวัสดีค่ะ เอาอะไรมาย่างดี ฮะ ฮะ ไหน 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 เฮ้ย ไอ้นี่มา อุ๊ย ไอ้ตัวนี้มานี่หว่า ไอ้หนอนดุย อุ๊ย มันเข้ามาได้ เดี๋ยว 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 อุ๊ย อุ๊ย มัน เดี๋ยว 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 มันไม่มีเป้าอันนี้ให้เล็งเลยเหรอ ข้างหน้าอยู่ไหน ข้างหน้า เดี๋ยวโว้ย อย่าเพิ่งตีหนู เวอร์จิเนียหลบหน่อย เอานั่น เหยียบกับดักจนได้ เธอ เธอไม่ช่วยยิงก็หลบหน่อยได้ไหมล่ะ <laughs> เฮ้ย มันโดนอะไรตายอ่ะ คืออีนางอีนางนี่คือนอกจากจะไม่ช่วยทำอะไรแล้วยังมาช่วยเหยียบกับดักแล้วก็เออเดี๋ยวเราเข้าไปเหยียบด้วยอะ ยิงทิ้งได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าไม้ตัวไหน กระเด็นหรือพังหรืออะไร
ไม่พังเอ้ยนี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะเกี่ยวป่ะตรงเนี้ย มาไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> ตรงนี้ป่ะคุณกัน เห็นไม้มันเป็นกองกอง คือจะยิงมันนะเว้ยแต่ว่าอีอีเนี่ยอีเนี่ย โมโหมันแล้วก็ จกยังไงวะเนี่ยมองไม่เห็น อ่าได้ละ คือไม่ทัน กินมันได้ไหมอ่ะ คือยังไม่ทันได้ยิงมันเลยอีนางคนสวยก็คือมาขวางถ้ายิงทิ้งจะเป็นไรปะเนี่ย <laughs> เลิกอ่อยได้แล้วโมโห ฮะ ใช่พาไปหาของแต่ว่า คุณคะคุณมาผิดจังหวะว่าอีอีตัวหนอนก็คือ อ๋อเปล่าวิ่งชนกับดัก อีตัวหนอนมันมา ไม่เป็นไรหรอกมัน เอากระเด็น ไหนไหนพาไปหาของไหนมาเธอมา ฉันจะกินน้ำ
อือฮึ
อือฮึพุ่ง <laughs> ยังไงเนี่ย เขินมันใช่เวลาไหมเอามันกวักมือแล้วไปไปมันจะพาไปไหนเนี่ย ได้เหรอ วิ่งวิ่งตามไปก่อน เธอทีหลังอย่ามาขวางปืนนะฉันยิงจริงๆนะ <laughs> โมโหอ่ะ ไปไปไป บางทีไอ้ที่มันมีระบบแบบว่าเพื่อนมาเล่นด้วยเอ้ยไม่ใช่เพื่อนดิไอ้พวก เอ ไอ มาเล่นด้วยมันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ แถมตายแล้วตายเลยอีกนะคะ อุ้ยวิ่งวิ่งทะลุต้นไม้อย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย ผีหลอก พามาตรงเฮลิคอปเตอร์ เพื่ออะไรเนี่ยเธอพาฉันมาแล้วนี่นาตรงเนี้ย อ่าฮะ เธอพาฉันมาแล้วไง พามาอีกเหรออ๋อ องุ่นสบู่เอาสบู่เต็ม แต่เสื้อผ้าเสื้อผ้าเธอมีแล้วไง หัวจะปวด เอ้ากินเลยแล้วกัน <laughs>
ผมคิดว่า
เก็บลูกธนูก่อนนะคะ ลูกธนูมีสิบเก้ายิงไปดอกหนึ่ง
เปิด
สบู่เต็มอ่ะ เออ ไหนบ้านคนป่าคุณกัน
บ้านคนป่าอยู่อีกฝั่งนึงแต่ตรงฝั่งนี้ก็มีนะ
เอาเอาแบบใกล้ๆก็ได้ เมื่อวานยังไม่ได้ไปเลย แลน แลนไปเรื่อยๆ
หญ้า หญ้ามันดูสมจริงขึ้นเพราะว่า มันเป็นโอ้โห
เดี๋ยวนะ หญ้าคุณกันมันดูสมจริงเหรอ <laughs> คือเอาจริงๆป่ะมันมันเหมือนกันกับการ์ดจออันเก่าของเขาเลยนะ แต่แค่ว่ามันมันเล่นลื่นกว่าเดิมแค่นั้นเอง ไม่ชอบ
แต่ของเราอะชอบแบบคมคม
ใช
คมค่ม
ไอ้การ์ดจอที่คุณกันให้มาเมื่อวานไง อันนั้นน่ะคือแบบอุ๊ยว้าวเลยอะเข้าเกมมาเฮ้ยอุตส่าห์ดีใจ สรุปพังทันทีทันควันแบบเหมือนรีบอะ
ตก
เอ้า ยังไงเนี่ย
โอ้โห พอตัดทีนึงตก
คุณกัน host is responding จ้าวิ่งหนีไปแล้ว หัว หัวห้อง Are you okay <laughs>
บางอย่างมัน something
เนี่ยนะคะผลของการเปิดเยอะ ยาดมต้องเข้า
พอตัดปุ๊บมัน
เล่นเล่นแล้วดมยาดมอ่ะ นะ อ้าวไปแล้ว ตอนนี้เห็นคุณกันวิ่งอยู่กับที่ รอดไหมเนี่ย เซฟก่อนไหม เดี๋ยวไปบวก
เป็น ว่าเราไม่เคยเต่าแล้วแบบ เด็ก ผมว่าไม่ใช่แล้ว
เหรอ หืม
มา มาผิดที่มั้ง ไป
แต่ข้างหน้ามันเป็นไอ้แวบๆแล้วนะ มันคือ อ๋อ มันคือไอ้ที่เราต้องไปเอาพวกขุดดินใช่ไหม
ผมมีกล้วย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ยังไม่ได้เลย เอามา เอ้ย ไปเอามาจากไหน ไปแอบ ไปแอบฟาร์มมาแน่เลย ช่วงระหว่างที่คอมพังนะ ช่วงระหว่างที่คอมพังนะ ก็คือเขา เขาไปฟาร์มมาแล้วนะคะ โอ้ยไม่อยาก
เอาเอาไป
ไหนฟัน อ๋อ เขาให้ยิงขาไปยิงอะไรมันวะน่ะ เฮ้ย ต้นไม้ <chuckles> แกทำให้ฉันดูแย่ นี่ เอามันล้ม มันล้ม เอามันฟาดมันเนาะ
โอ้โห
ไอ้นี่อย่าพึ่งดิ
ทำไม
มัน นี่ตาย เอาเอา
นิดเดียวโอ้โห
ปิดหญ้าไหม
เขาจะไปผลักมันแต่
เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้บักอันนี้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมึง เฮ้ย คนป่ามาแล้วก็ตุกอะ งงไหม <chuckles>
โอ้มากเลยกระตุก มหาศาลเลยทีเดียว
เอามันดีนะ
เดี๋ยวผมว่าปิด
แล้วเราต้องกระตุกด้วยเหรอ
โอเคนะ
กินได้ไหมน่ะ เรามีความรู้สึกว่าเราย่างเนื้อไว้นะเมื่อกี้ แล้วเราก็ลืมกินอ่ะ
เอ้า
อุ้ย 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 ไอ้นี่มาเดี๋ยว เดี๋ยว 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 นี่หัวแตก ตายไหม ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายเหรอ
เรากระตุกอีกโอ้ย
เฮ้ย เขายิงมันไม่ได้ แต่ธนูโดนหัวมาแล้วนะ อุ้ย หัวขาด
ตัวตัวฟ้า
ฟากอะไรเรา ฟ้า ฟ้าใช่ไหม ฟ้า เฮ้ย
วัว
กระเป๋าตังค์หล่น เอ้ย แล้วอันเนี้ยเราเอาเนื้อได้ไหม ทำไมรู้สึกเหมือนเราเดินแล้วตัวไหลๆอ่ะ เพราะว่า host host เน็ตไม่ดีเหรอ เกี่ยวไหม กินได้ไหมเนี่ย สภาพ ลูกธนู เอาให้หมดนะลูกธนู <chuckles> ยิง ยิงแล้วเก็บ เฮ้ย ตัวไหลอีกแล้วอ่ะ
อะไร
ตัวเขาไหล เดินแล้วไหล <chuckles> ไม่เข้าใจนะว่าทำไม ไม่ชอบ ไม่ชอบ texture แบบนี้เลยมัน ถ้าเราปรับสุดจะเป็นไงวะ
ว่าเลย ว่าทำไมมันกระตุกกระตุก ตั้งนะหรือว่ายังไง
กระตุก ใช่ บางช่วง โอ้ไม่ชอบแบบนี้เลยมืดตื้อๆเลย อืม อืม ปรับ ต่ำลงมา ใช้ลง แป๊บนึงนะ วิ่งไปก่อนเดี๋ยวตามไป โอ้
บ้านนี้ พูดแต่
ลองปรับเล่น ปรับไปทั่วทีปทั่วแดนมาก สรุปไม่ได้ขาคนป่าป่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูยเกือบ เกือบเหวี่ยงขวานไปโดน เกือบเหวี่ยงขวานไปโดนแล้วเมื่อกี้ ทำไมหญ้ามันเป็นนุ่มๆอย่างนี้วะ ยูปรับคุณภาพ
ลงสองคนคนหนึ่งคนหนึ่ง
เออเรื่องของมันเดี๋ยวค่อยไปปรับทีหลังแล้วกัน เอาแบบดูหญ้านุ่มๆไหมเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเออ เออนี่ หมายถึงตัวเขาอ่ะมันไหลเหมือนรถไหลอะเข้าใจไหม เมื่อกี้ไม่ได้กดเดินนะ แต่มันไหลไปเอง อะไรเหรอ เอาแล้วทำไงอะแบบเดินเดินอยู่ดีๆ อารมณ์เหมือนมีคนมาแย่งคีย์บอร์ดแล้วไปกดอะ ไหนไหนลองดันดิ ไม่ไม่แต่มันไหลไปเอง แต่มันไหลเองไง ไปไหนล่ะ ไปไหน
พื้นมันสโลป
slope slope ต้องไหลด้วยเหรอ นี่ ธนูปักเข่าเอาไม่โดน ปักหัวก็ได้ เอามางก
อะไรบ้างเนี่ยแถวนี้มีผ้า เอาหน่อย
อ๋อ กินหน่อยนะมืองำงำอย่างอร็ดอร่อย เอาเนื้อตากตรงนี้กินไม่ได้เหรอ <laughs> โอ้มีแต่ของเต็ม หญ้าเป็นสิ่งที่ต้องการ เรายังไม่รู้นะว่าเกมมันเป็นอะไร อุ้ยพังด้วย <laughs> พังได้ด้วย เอ่อ วางเต็นท์ไหม save ตรงเนี้ย วางไหมเดี๋ยววางให้
ใช่ เลยอะ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว host จะหลุดอยู่เรื่อยเลย เอ้ย ตัวไหล ไม่น่าเกี่ยว อ่ะ มา save ก่อน มา save ก่อน เดี๋ยวหลุด รู้แล้วว่าทำไมตัวไหล อาจจะเป็นที่ เอ่อ host สัญญาณไม่ดีมั้ง เราก็เลยตัวไหลไปด้วย อาจจะมีส่วน อ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาต่อทีหลัง อันนี้เป็นการ เป็นการ test เฉยๆว่า เออ มันเล่นลื่นกว่าเดิมไหม อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวว่างๆค่อยว่ากัน เพราะว่าถ้าเกิดอัดนานเกินแล้วเดี๋ยวมันจะแบบว่าอัปโหลดนาน <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย